Hello Hello สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมในช่อง ArtArt Chanel นะครับ วันนี้นะครับอาจจะมาบอกนะครับว่าอาชีพ YouTuber เนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ทำยังไงบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับอยากให้ทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง Art เพื่อให้ มีการสร้างรายได้เป็นอาชีพยูทูบเบอร์ต่อไปนะกันเลยนะครับ
มาเริ่มครับ
ข้อหนึ่งนะครับอาชีพยูทูบเบอร์นะครับถือเป็นอาชีพที่มาแรงสุดๆในช่วงนี้เลยนะครับ และในปัจจุบันนะครับก็มียูทูบเบอร์นะครับหน้าใหม่นะครับเริ่มทยอยเกิดขึ้นมามากมายเลยนะครับ แล้วก็เป็นอาชีพที่โดดเด่นสามารถสร้างรายได้มหาศาลเลยนะครับ อย่างเช่นยูทูบเบอร์ในประเทศไทยนะครับก็มีโด่งดังหลายคนเลยนะครับ เช่นพี่บี้เดอะสกาเก๋ไก๋สไลเดอร์นะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์ชื่อดังของทั่วโลกเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ สำหรับซองนะครับควรที่จะมีไอเดียนะครับ แล้วก็มีไอเดียแล้วเนี่ยควรที่จะลงมือทำได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ เพราะว่าการรอไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับ ซึ่งไอเดียของเราเนี่ยสามารถสร้างได้นะครับ บางคนไอเดียดีนะครับ ก็สามารถแบบสร้างรายได้ได้รวดเร็วนะครับ แต่บางคนที่ไม่มีไอเดียก็จะยากหน่อยนะครับ แต่สิ่งที่ดีนะครับ ควรที่จะลงมือทำเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีไอเดียหรือไม่มีไอเดียก็ลองผิดลองถูกก่อนเลยนะครับ ลงมือทำเลยนะครับ ไม่ต้องรอสามนะครับ ควรที่จะนำสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองชอบ หรือสิ่งที่ตัวเองสนใจนะครับ มาเป็นไอเดียในการทำ YouTube นะครับ ถ้าถ้าหวังแต่ว่าอยากได้เงินเนี่ยคงยากนะครับ ที่ช่อง YouTube ของเราเนี่ยจะโด่งดังหรือสามารถสร้างรายได้นะครับ แต่หลายๆคนนะครับก็ไม่มีคนดูใช่ไหมครับทำแป๊บเดียวก็จะเลิกทำแล้ว เนี่ยก็คือเป็นความคิดที่ผิดนะครับ การเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยครับต้องลองผิดลองถูก ต้องทำไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ข้อสี่นะครับ ควรที่จะสร้างเอกลักษณ์รูปแบบเป็นของตัวเองนะครับ ไม่ใช่ว่าไปก๊อปคนอื่นมาเนี่ยก็ไม่ใช่นะครับ ควรจะสร้างเอกลักษณ์ที่ดีนะครับ เอกลักษณ์ที่ดีนะครับ สร้างรูปแบบนะครับ เพื่อให้คนสนใจคนจดจำว่าเออทำเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดนะครับ เพื่อจะอ่าเพื่อจะนำจูงคนผู้ชมเข้ามาชมนั่นเองนะครับ ข้อห้านะครับ อุปกรณ์ที่ถ่ายทำนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีราคาแพงนะครับ เพียงแค่เริ่มจากกล้องมือถือธรรมดาของคุณนะครับ ก็สามารถสร้างรายได้ก็สามารถเป็นยูทูบเบอร์ได้นะครับ หกนะครับ เนื้อหานะครับสำคัญมากนะครับ และที่สำคัญก็ต้องทำต่อเนื่องด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าทำแป๊บเดียวไม่มีคนดูโอ๊ยไม่ทำเลิกแล้ว การมีคอนเทนต์ที่ดีควรจะ การมีคอนเทนต์หรือเนื้อหาที่ดีควรจะทำควบคู่กับความต่อเนื่องนะครับ เพื่อให้คนดูเนี่ยมีความต่อเนื่องและติดตามเราตลอดไปนั่นเองครับ ข้อที่เจ็ดนะครับไม่จำเป็นต้องเรียนทางด้านยูทูบเบอร์หรือว่าไม่จำเป็นต้องไปเรียน ทางด้านสายนิเทศอะไรโดยตรงนะครับไม่ว่าจะเรียนอะไรก็สามารถทำยูทูบเบอร์ได้นะครับ การทำ YouTube ก็จะเสริมสร้างในทักษะด้านต่างๆครับอย่างเช่นการคิดสร้างสรรค์การพูดทักษะในการ entertain คนนะครับการคิดนะครับเพื่อจะทำให้ ช่องทางของเราเนี่ยมีหน้าที่สนใจนะครับและ skill ที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยก็คือการติดต่อนะครับการใช้เอฟเฟกต์มาประกอบในการคลิปนะครับเพื่อดึงดูดความสนใจนั่นเอง ข้อที่แปดนะครับรายได้นะครับรายได้นะครับของยูทูบเบอร์ก็จะมาจากการโฆษณาเอ่ยการมาจากสปอนเซอร์เอ่ยนะครับซึ่งสองอย่างนี้นะครับก็จะมาควบคู่กันนะครับถ้าเราสร้างคอนเทนต์สร้างให้คนจดจำแล้วสาสามารถสร้างยอดวิวได้เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นโฆษณาก็จะเข้าอ่าสปอนเซอร์ก็จะเป็นที่รักของเรานั่นเองนะครับถ้าเรามียอดวิวผู้ติดตามเพิ่มขึ้นสปอนเซอร์ก็จะเข้ามาหาเราให้เราสามารถทำเงินได้นะครับจากการโฆษณาการเป็นอ่าสปอนเซอร์นะครับเรียกได้ว่าการสร้างเงินเนี่ยอยู่บนอากาศสามารถจับต้องได้เลยนะครับและสุดท้ายนะครับน้องๆคนไหนที่กำลังอยากเป็นอาชีพยูทูบเบอร์นะครับอาก็เป็นหนึ่งกำลังใจให้นะครับทำทำไปเถอะเดี๋ยวคนก็มาดูเองหรอกครับ <laughs> แล้วทำไปเถอะสู้ๆนะต่อไปเราก็จะสู้เหมือนกันนะครับและสุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามช่องอาร์ตด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ แต่อีตัวนี้มันมาปวดอีกแล้ว เดี๋ยวบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วๆบ๊ายบายบ๊ายบาย ครับ